ดูดวงรายวันวันเกิดทั้ง 8 วันประจำวันที่ 24 เดือนเมษายน 2566 ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้คุณจะทำการงานสิ่งใดเนี่ย วันนี้คุณต้องมีความตั้งอกตั้งใจมากๆเลยนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ ท่านใดที่ต้องติดต่อประสานงานกับคนรอบข้าง วันนี้คุณจะประสบความสำเร็จดีค่ะ เจรจาได้เงินได้ทองมีความสำเร็จดี และวันนี้คุณมีเรื่องที่ต้องเคลียร์งานเก่าๆที่ค้างคาด้วย ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตานะคะ บางคนอาจจะแพ้แสง แสบตาเจ็บตาได้ง่าย หรือบางคนอาจจะขี้ร้อนหงุดหงิดง่ายค่ะ ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์ วันนี้แผนงานต่างๆของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือการเจรจายังไม่สำเร็จไปตามเป้าหมายนะคะ หรือบางท่านก็งานเยอะงานยุ่งมากเลยค่ะในวันนี้ ดูดวงท่านที่เกิดวันอังคาร วันนี้งานที่คุณจะต้องทำเนี่ยต้องมีความตั้งใจมากเลยนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จและมีงานเก่าที่ต้องมานั่งเคลียร์ด้วย อาจจะทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลใจ ขอให้ตั้งใจและอดทนนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะสำเร็จแบบเกินคาดเหนือความคาดหมาย หรือบางท่านที่ต้องเริ่มโครงการอะไรใหม่ๆ วันนี้ก็จะเป็นวันที่คุณต้องเรียนรู้ หรือมีความกดดันบ้างด้านสุขภาพบางท่านอาจจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือมีเรื่องที่กดดันก็จะทำให้ปวดหัวได้ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้คุณมีการใช้จ่ายเงินเยอะพอสมควร อย่างเช่นบางท่านอาจจะชำระหนี้ หรือบางท่านต้องมีการแก้ไขเรื่องงานต่างๆ สัญญาต่างๆ ค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะ คุณมีภาระรับผิดชอบเยอะ ดูดวงท่านที่เกิดวันพฤหัสวันนี้คุณทำการงานสิ่งใดหรือเจรจาเรื่องอะไรก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยค่ะ และมีเกณฑ์ว่าของหายจะได้คืน หรือโอกาสใดที่คุณเคยพลาดไปมันจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือบางท่านก็มีโอกาสได้พบรักกับคนเก่าที่เลิกลากันไปแล้ว จะหวนกลับคืนมา หรือบางท่านก็มีโอกาสได้ไปในสถานที่ที่คิดว่าอยากไปมานานแล้ว วันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ไป ดูดวงท่านที่เกิดวันศุกร์วันนี้จะเป็นวันที่ดีๆของคุณ คุณจะทำงานแบบมีความสุข และทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณต้องการ และจะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้กับคุณแบบ โดยที่ไม่ต้องร้องขอหรือการเจรจาเรื่องใดๆก็ตาม จะสำเร็จเกินคาดเหนือความคาดหมาย ชีวิตมีความสุขดีค่ะในวันนี้ ดูดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ วันนี้คุณจะมีความสุขใจและสบายใจดี ทุกอย่างจะเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางแผนเอาไว้ สำเร็จได้ดั่งใจปรารถนาค่ะ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องไขมันหรือเบาหวานหรือฮอร์โมนต่างๆ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทองเยอะพอสมควร แต่คุณก็สามารถจ่ายได้และวันนี้ไม่มีอะไรที่หนักอกหนักใจมาก ทำใจสบายๆ และทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ